สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ rov นะครับผมอยู่กับผม Channel GGRov อีกแล้วนะครับ คลิปนี้นะจะมาเล่นเจ้าด้วง นี่เจ้าด้วง เจ้าด้วงนะครับ สายเจาะเกราะนะครับ ดูก่อนว่ามีคนเล่นกันยังยังนะ ยังไม่ค่อยมีคนเล่นเท่าไหร่ โอเค มาเล่นเจ้าด้วงสายเจาะเกราะกันดีกว่านะครับ ดูว่ามันจะโหดขนาดไหนนะ เดี๋ยวผมจะจัดไอเทมแป๊บหนึ่ง รองเท้าเลยอันแรก แล้วก็ นี่เลยเจาะเกราะอันแรกไปเลย แล้วก็อันนี้อันที่สอง พลาดไม่ได้คือเกินคลินะครับผม แล้วก็อันนี้สุดท้ายนะครับ อันนี้นะครับจะไม่มีไอเทมป่านะครับ จะไม่มีไอเทมป่านะครับผม โอเคไปดูกันดีกว่าว่าเจ้าด้วงสายนี้จะโหดหรือเปล่านะครับผม เล่นธรรมดาก่อนดีกว่า โอเคเชิญเพื่อนสักคน รับเปล่า ไม่สามารถรับรางวัลทีม อ๋อไปแล้วเล่นแล้วงั้น ไม่รับใช่ป่ะ โอเคครับผม ขณะนี้คุณมีคะแนนหนึ่งร้อยคะแนนเออ โอเคได้จะรักษาไว้นะ วันนี้ผมจะไม่รีวิวไอรินะผม <laughs> นะครับผม เพราะว่ามันแพงเกินไปนะครับ รู้สึกว่าซื้อมา มันบางอะผมว่าผมผมเล่นไม่โหดหรอกมันบางมันบางเกิน แต่ว่าเดี๋ยวอาจจะเปลี่ยนใจก็ได้ว่าซื้อมาลองเล่นดูก็ได้ ไม่แน่ใจเท่าไหร่ กำลังคิดอยู่คิดไม่ตกอยู่ว่าเอ้ยซื้อมาเล่นดีเปล่าวะ เล่นดีไหมวะคิด <laughs> คิดไปคิดมานะแต่ว่ายิ่งคิดนานยิ่งไม่อยากซื้อนะครับ ด้วงด้วงด้วงนะครับ ต้องการ carry ต้องการ mage คำแนะนำเออรู้ นี่นะครับผมจะใช้ rune เจาะเกราะนะครับ rune เจาะเกราะ rune ผมมีอะไรบ้างนะครับนี่ พลังโจมตีนะครับนี่ยังใส่ไม่ครบนะครับทำให้มันยังไม่สุดนะครับเจาะเกราะได้แค่สามสิบสามอยู่เลยนะ โอเคเล่นแล้ว เลือกช้าแม่งเลยทีไม่มีแท้งเอาทีมีมีทา Taara แท้งอยู่ตัวหนึ่งนะครับแล้วก็มังกี้เป็นสาย carry นะครับแล้วก็ อ่ากะโหลกเป็น fighter นะแล้วก็ Violet นะครับจะเป็น carry นะครับไว้ดันป้อมนะครับ เจ้า Yorn เจ้า Yorn นะครับเดี๋ยวผมจะมารีวิว Yorn นะครับ patch ใหม่นะครับว่ามัน skill สองมันจะ เพิ่มเอฟเฟกต์มานิดหน่อยนะครับก็คือเวลาเรายิง skill สองไปเราสามารถยิงรัวต่อจากนั้นได้เลยนะถือว่าทั้งสาม skill ของ Yorn สามารถทำให้ยิงรัว ได้แล้วนะตอนนี้คือถ้าท้ายเกมถ้าไม่โดนเก็บซะก่อนถือว่าเป็นตัวที่โหดมากนะครับเอาแล้วทำไมโอเคมาแล้วลูก โอ้แรงสูงเหมือนลงนั่นเลย เจอแรงสูงสูง <laughs> สุ่มได้ยังไงวะเนี่ยเจอแรงสูงหมดเลย ตานี้น่าจะ เอาเรื่องอยู่นะครับ เมื่อวานเล่น rank ผมหัวร้อนมาก โอ้ยแพ้สองตารวดเลย rank Diamond เหลือไม่มีดาวแล้ว แพ้อีกทีเดียวเหลือเหลือ Diamond สามแล้ว คือไม่มีทีมมันเล่นยากมากนะครับ Diamond เนี่ย พวก Diamond พวกคอนขึ้นไปเนี่ย ไม่มีทีมนี้เหมือนจะแบบโอ้ยลำบาก โอเคครับผมใกล้จะโหลดเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวมาดูดีกว่าว่าเจ้าด้วงสายเจาะเกราะเนี่ย จะโหดกระโดดฟันแค่ไหนนะ พอดีผมอยากจะรีวิวลิปโป้สายเจาะเกราะนะ แต่ว่าอ่า ยังไงวะอ่ะ ยังไงอะประมาณว่า กลัวจะเบื่อแล้วกลัวเพื่อนๆจะเบื่อไง เพราะว่าผมรีวิวลิปโป้มาหลายคลิปแล้วไง แล้วก็ลิปโป้นี่เป็นตัวที่ผมชอบมากในตอนนี้คือมัน มันถึกและบึกบึนจริงๆ เอาแม่งอัพ skill ผิด ไปจะด้วงไป เดินไป เดินไปอย่างเท่เลย อุ้ย damage แปดร้อยเลยนะไอ้ skill ฟาร์มเนี่ย ที่ผมน่าจะเอาระเบิดมานะ ผมไม่ได้เอามีดฟาร์มมา เฮ้ยมันทำไอคอนใหม่หมดเลยนี่หว่า สวยสวยสวย แล้วถ้าเปิดโหมดอันเนี้ยแบตไม่มีอยู่เว้ย เอฟ พี เอส ไป ตอนนี้ เอฟ พี เอส อยู่ที่สามสิบนะ โอ้ยไม่มี skill หนึ่งฟาร์มช้าเลยพลาด พลาดจริงๆ พลาดจิมๆเลย พลาดครับพลาด เอาตีก่อนจะตาย เออ skill หนึ่งมาแล้ว <coughs> ลิงไล่นะ ลิงไล่ ตบครับตบมันตบมันครับตบมัน ตบมันครับตบมัน ไปต่อครับไปต่อคุณได้ไปต่อนะ ฆ่ามันฆ่ามันเอ้ย Violet อย่าเพิ่งตายนะเว้ยเพื่อน ขอฟาร์มแป๊บหนึ่ง ไอ้ skill เนี่ยไอ้ skill กดฟาร์มเนี่ยอย่ารีบกดนะครับให้รอแบบเราแน่ใจจริงๆว่ากดแล้วมันตายเลยอ่ะเนี่ยแบบเนี้ยปุ๊บ ให้แน่ใจจริงๆนะครับถึงค่อยกดนะเพราะว่าบางทีเล่น rank สูงๆนะครับมันจะเจอ เจอคนที่เข้ามาลัดอ่ะ คือเขาจะมาเฝ้าไงไม่ให้เราได้ฟาร์มดีไง ว่าจะเข้าไปช่วยนะแต่ว่าไม่ไหว <coughs> เวลสี่แล้วนะ เตรียมเตรียมเตรียม เตรียมบวกเตรียมบวก ไม่มี buff ฟ้าว่ะ เอาไวลิได้ไหม เอาเลยเอาเลยเอาเลย ไอ้เหี้ย โอ้มันหนีว่ะ เฮ้ยเป็นตัวที่น่ารำคาญเหมือนนาคอสเลย เอามังกรกับมังกรก่อน มาเร็วมาเร็ว มาเร็วมาเร็ว ผมไม่มีมานาเว้ย ช่วยด้วยช่วยด้วย ขอเก็บมานาไว้หนีแล้วกันนะ เผื่อกรณีที่แบบเหตุจำเป็นอ่ะ โอเคได้อยู่ ไปไปไป <coughs> ต้องเน้นมังกรนะครับเน้นมังกรจังหวะที่สามารถเอามังกรได้ต้องให้รีบเอามังกรเลยนะครับเพราะว่ามังกรเป็นตัวที่สำคัญมากนะครับในการ ในการทำให้เพื่อนร่วมทีมโหดนะครับบางคนฟาร์มแล้วไม่เอามังกรนะครับจะฟาร์มทำเพื่ออะไรนะครับ <coughs> ผมขอครับกลับไปเอาเลือดก่อนนะ <coughs> เดี๋ยวมาเอากันรอบแป๊บหนึ่ง ไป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 กำลังวิ่งกำลังบิน ฉันกำลังบินไปบิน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 ไป โอมานะโอมา ไม่บวกนะไม่บวก เราต้องเล่นใจเย็นๆนะเราเป็นด้วงนะ <coughs> เราเป็นด้วงเราต้องโอ้ยลิงเอาไปแล้ว เออได้ เยี่ยมไม่ต้อง อย่าพึ่ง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 กลับมาก่อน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  โอ้โอ้โอ้ ชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้ว มามามาเข้ามามาเข้ามา ไม่เคยกลัวครับตอนนี้ด้วงอ่ะไม่เคยกลัวครับ ขอเลือดแป๊บ ไม่มีนะเราไปเอามอนบ้านเพื่อนดีกว่า มามังกรเร็วลูกพี่เร็ว เร็วเร็ว เร็วไอ้เหี้ยไม่มีใครมามังกรเลย ไม่มีใครสนใจฉันเลย ไม่มีใครสนใจมังกรน้อยเลย อีกนิดเดียวครับเมื่อกี้ ไอ้ นู่นมาซะก่อนโอมานะครับ ทำให้ล้มดังทึ่งเลยนะเมื่อกี้ บางทีเพื่อนร่วมทีมก็ควรจะสนใจมังกรด้วยนะ เพราะว่ามังกรมันคือตัวที่ทำให้เราได้เงินนำอยู่ทีมตรงกันข้ามครับ ได้อยู่นะ โอ้ย เคเค ตายไหมตายไหม โอ้แม่งไปบวกพอง เอามังกรก่อน ไม่มีบัฟฟ้านี่ลำบากนะด้วง บัฟฟ้าเขาก่อนดิ ไม่มีให้กินนะบัฟฟ้า ไม่มีมานานี่ลำบากมากเล่นยาก มานาฝั่งเราก็ไม่มีนะครับตกลงแล้วผมไม่มีมานาในการบวกนะครับ รอฉันก่อน ลาดนะครับลาด ไม่มีอะไรให้กูเลยโหยังไงยังไงมันไอ้บัฟฟ้าเกิดแล้ว ไม่เอาว่ะไม่มีมันมานา มานาแป๊บหนึ่ง ตอนนี้ได้เทมเจาะกรอบมาแล้วนะครับ สองร้อยสามสิบแล้วนะเจาะกรอบผมตอนนี้ ไปไปไปมานาเยอะแล้วเว้ยตอนนี้ <coughs> ลิงวิ่งมาลิงวิ่งมา โอ้ยถอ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 ย ถอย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  ฆ่ามัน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  ซุ่มครับซุ่ม <coughs> เดี๋ยวบับแดงเขาก่อนนะ โอ้ไม่เอาไม่เอาเพื่อนเพื่อนไม่มีไหม เฮ้ยหนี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  อืมเป็นไงล่ะไอ้หนู ไอ้หนูไอ้หนูเป็นไงล่ะ หนีสิวะไอ้หนู หนีแล้วครับหนีครับหนี หนีครับหนี เพิ่มครับเพิ่มความเร็วครับ อืมกินครับกิน อืมกินหมดครับกินหมด ด้วงครับผมเป็นด้วงนะครับด้วงน้อยนะครับ ด้วงน้อยคอยล้านนะครับตอนนี้ ด้วงน้อยที่คอยล้านนะครับ โอ้คลิที่พันกว่าแล้วนะตอนนี้ โอ้ย ไม่เอาอ่ะไม่เอาอ่ะ ช่วยลิงมาช่วยลิงตีมาตีนั่นก่อน ไม่รู้ลิงจะฆ่าได้เร็วไหมหมดแล้วลิงฆ่าเนี่ย เอาบัฟก็ได้วะ ให้กูมีส่วนร่วมมั่ง โอ้อย่ารัดกูดิอย่ารัดกูดิ โอ้ใจร้ายว่ะแม่ง เอาบัฟฟ้าจากด้วงไป เหมือนตัดแขนตัดขาด้วงอ่ะนี่นี่แบบนี้อ่ะแบบนี้อ่ะ แบบนี้อ่ะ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  เจอจอกกรอเป็นไงหนู กินครับด้วงกินครับด้วงด้วงกินครับด้วงกิน ด้วงกินครับด้วงกินหมดครับด้วงกินหมดครับด้วงกินหมดครับตอนนี้ ด้วงกินไม่หมดนะเพื่อนได้นะด้วงตอนนี้ ด้วงครับด้วง ด้วงหนีครับด้วงหนี <coughs> ขอบัฟได้ไหม Violet โถ่เอ้ย Violet เอาของไหม ไม่เอาอ่ะไม่มีกูไม่มีมานา เฮ้ยกูไม่มีเลือด ไม่มีดูดเลือดเลยนะครับด้วงตานี้ ไม่มีมานาไม่มีดูดเลือดไม่มีอะไรเลยนะครับตานี้ item damage pure ๆนะครับ <coughs> damage น้อยได้ต่อยหนักนะครับด้วงตานี้ ป้องกันสี่ร้อยกว่านะครับ ด้วงสายเจาะเกราะนะครับ ไปแล้วครับด้วงไปแล้วครับไปแล้วครับรอครับรอจังหวะครับ รอจังหวะครับรอจังหวะเอากระลอกครับกระลอกครับโดนผมทีเดียวตายนะครับแล้วผมก็โดนในนี้ตายนะครับผมก็โดนทีเดียวตายเหมือนกันครับผม ผมตบกระลอกกระลอกก็ทีมเขาก็ตบผมนะครับ อุตส่าห์นึกว่าเขามันนัวกันแล้ว ที่ไหนได้นะครับ skill เขายังสาดไม่หมดนะครับตกลงแล้ว ด้วงเข้าไปกลางตีนนะครับ end เลยครับ end เลยครับ end เลยครับ end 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 โอ้โห end ไม่ได้ครับลิงมาครับ end ไม่ได้นะครับ <coughs> end เลยครับ end เลยครับ end เลยครับไม่ end ไม่ได้นะครับตอนนี้นะครับ end เลยครับไม่ end ไม่ได้นะครับเพราะว่าผมจะลงเอาไปคลิปไปลงแล้วครับเพราะผมเล่นโหดมากตอนนี้ <laughs> โอเคครับผมจบไปสำหรับการรีวิวไอเทมเจาะเกราะนะครับของเจ้าด้วงนะครับถือว่าตีเข้าได้โหดมากนะครับคลิกทีละ สองพัน นะครับผม มาดูดีกว่าว่าผมทำ damage ฮีโร่ไปได้เท่าไหร่นะครับ นี่ เฮ้ยกดไม่ได้กดไม่ไปนี่ครับฮีโร่นะครับผมทำ damage พอๆกับลิงเลยนะครับ มากกว่าลิงประมาณ ศูนย์จุดห้า นะครับ ศูนย์จุดสี่ ศูนย์จุดสาม เออ ศูนย์จุดหก เออ แล้วก็ความเสียหายต่อฮีโร่นะครับความเสียหายต่อฮีโร่ผมมากกว่าลิงประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ เฮ้ยเกินว่ะ เท่าไหร่วะ หกเปอร์เซ็นต์ เออ หกเปอร์เซ็นต์ ถูกแล้ว นะครับถือว่าทำ damage ได้ดีทีเดียวนะครับตอนนี้ โอเคครับเนี่ยดูดำดูไอเทมผมนะครับ ไอเทมผมกับลิงห่างกันไม่มากนะครับแต่ว่าผมออกเซตนี้นะครับทำให้ไล่ kill ได้ง่ายนะครับเพราะทีมตรงข้ามเขาบางๆทั้งนั้นนะครับโดยเฉพาะไอรินะครับไอริทีมตรงข้ามเขาน่าจะเล่นไม่ค่อยเป็นนะครับเพราะว่าฮีโร่เพิ่งออกมานะครับผม โอเคครับผมจบไปสำหรับการรีวิวเจ้าด้วงสายเจาะเกราะนะครับยังไงใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดติดตาม subscribe ช่องผมด้วยนะแล้วก็ฝากกระทืบไลค์แรงๆเลยนะครับขอบคุณครับ